สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับช่องมามี Oscar ค่ะในเช้าวันพุธที่ สิบสาม ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะวันนี้ชาวนาคนนี้มาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยนะคะข้าวนาปีค่ะปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะหลายรายการเลยทุกคนค่ะเท่าที่เห็นวันนี้บวกมาเลยบางจังหวัดนี้บวกพันหนึ่งเลยนะอ่าเราจะไล่เรียงไปแต่ละจังหวัดเลยนะทุกรายการเลยค่ะทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นข้าวเปลือกเจ้าเนาะข้าวหอมมะลิค่ะปทุมธานีนะเหนียวคละเหนียวยาวเรามาดูกันเลยว่าอยู่จังหวัดไหนราคาเท่าไหร่อันนี้เราจะอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะช่วงจังหวะไหนเวลาใดมันพีคๆเราก็ขายกันเนาะนะคะสำหรับคนที่ยังมีข้าวเปลือกอยู่เดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันเลยทุกคนจะได้ไม่เสียเวลานะคะเริ่มเลยค่ะข้าวเปลือกเจ้านาปีนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ค่ะจังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทจังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทจังหวัดกำแพงเพชร หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะจังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย บาทจังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทจังหวัดสุโขทัย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาทจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาทค่ะจังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทจังหวัดอุทัยธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทจังหวัดปราจีนบุรี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทจังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาทจังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทจังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทจังหวัดนครปฐม หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทจังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะจังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาทจังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทจังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะรายการต่อมาเลยนะคะทุกคนค่ะข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะนาปีผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ค่ะจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทจังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทจังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทจังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทจังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทจังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทจังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น หกพันสี่ร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาทค่ะ จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท จังหวัดเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ ดูรายการต่อมากันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ ที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดสระแก้ว หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาทค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ รายการต่อมาเลยนะคะข้าวเปลือกปทุมธานีค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวัดลพบุรีค่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดสิงห์บุรี หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สองร้อย บาทค่ะ จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท จังหวัดกาญจนบุรี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาทค่ะ จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสอง พันแปดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา สามร้อย บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นเก้า จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เก้าพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาท จังหวัดเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาท จังหวัดน่าน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาทค่ะ จังหวัดลำพูน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บาท ดูรายการต่อมาเลยนะคะ เป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคล้านาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพัน บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท จังหวัดเลย เก้าพัน บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย บาทค่ะ และจังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ ทุกคนคะมามีต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมร่วมกันคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชาวนาคนนี้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เรื่องราวใหม่ๆค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ แล้วพบกันค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย